สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูเบศ นาคเกษม มสามทับสิบเอ็ดเลขที่สิบห้านะครับ วันนี้จะมาเล่าประวัติของอาจารย์ สัญญาธรรมศักดิ์นะครับศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เป็นบุตรของมหาอำมาตย์ตรีพยา ธรรมสารเวชวิเศษภักดีนะครับ กับคุณหญิงชื่นนะครับ เกิดเมื่อ วันที่ ห้า เมษายน พศ สองสี่ห้าศูนย์ ครับ ที่บ้านที่บ้านหลังวัดอรุณ ราชวรารามนะครับ จังหวัดธนบุรีถึงแก่กรรมวันที่ หก มกราคม สอง ห้า สี่ห้า นะครับ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ที่จังหวัดกรุงเทพอายุรวมได้เก้าสิบสี่อายุรวมได้เก้าสิบสี่ปีนะครับ ด้านการศึกษานะครับ อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะอุปสมบทและไล่และสอบไล่นักธรรมตรีได้ณวัด เบญจมบพิตรนะครับ สำเร็จสำเร็จการศึกษา โรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรม เป็นเนติบัญญัติ บัณฑิตไทยรุ่น พศ สองสี่เจ็ดหนึ่ง ครับ ได้รับ ได้รับทุน ทุนระพีบุญนิธิไปศึกษาและสำเร็จกฎวิชากฎหมาย เนเอ่อเนติบัณฑิตอังกฤษ พศ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ มีมีตำแหน่งหน้าที่การงานดังนี้ครับ หนึ่ง อ่า พศ ในพศ พศ สองสี่เจ็ดหก นะครับ ได้รับราชการเป็นผู้พิพากษาประจำกระทรวงยุติธรรมนะครับ สอง ครับ เป็นกรรมการเป็นกรรมการผู้ทรงอาวุธและผู้บรรยายพิเศษของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ สาม ครับ เป็นประธานของศาลฎีกาครับ และเกษียณอายุเมื่อพศ สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ สี่ นะครับ เป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ห้า นะครับ เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ หก นะครับ เป็นรองประธานผู้แทนสภาราษฎรนะครับ เจ็ด นะครับ เป็นรองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ พศ สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แปด นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัยนะครับ เก้า นะครับ เป็น เป็นประธานองคมนตรีตั้งแต่พศ สองห้าสี่หนึ่ง จนถึงแก่อสัญกรรมเลยนะครับ ด้านพระพุทธศาสนาครับ ในด้านพระพุทธศาสนา อาจารย์ได้ออกบวชตั้งแต่อยู่ในวัยเยาว์นะครับ ท่านได้สนใจใฝ่ธรรมอยู่ตลอดเวลานะครับ มีความเป็นกัลยาณมิตรนะครับ ได้ดำรงตำแหน่งนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย พศ สองห้าสองเจ็ด ได้รับเลือกดำรงตำแหน่ง ประธานองค์การ พุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะครับ วันที่ หก ธันวาสองห้าสองห้าสี่สามครับ ท่านได้มอบเหรียญเชิดชูเกียรติ ชั้นหนึ่ง ดับเบิลยู เอฟ บี Grand Merit Medal นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ในเรื่องศาสนาวัฒนธรรมและความเป็นไทยศาสตราจารย์ สัญญาธรรมศักดิ์นะครับ ได้ให้ข้อคิดกับนักศึกษาว่า <coughs> อยากอยากให้คนหนุ่มสาวสนใจวัฒนธรรมไทยยิ่งขึ้นมากขึ้น เพื่อสกัดกั้นวัฒนธรรมต่างประเทศ เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะไม่มีความเป็นไทยเหลืออยู่ก็ได้นะครับ ท่านได้สอนท่านได้สอนให้เป็นผู้กตัญญูกตเวที สอนให้คนไทยยึดหลัก ธรรมในพระพุทธศาสนา มีความเมตตากรุณาต่อกันไม่เบียดเบียนต่อกันครับ ไม่ทำร้ายกันครับ มีความสมัครสมานนะในทุกกิจกรรมนะครับ ด้วยท่านด้วยท่านเป็นเอ่อเป็นคนที่มีแบบอย่างที่ดีงามครับ จึงได้รับยกได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดีสี่แผ่นดินครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับมูลนิธิศาสตร์กองทุนศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์และมีผู้เอ่อจิตที่ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับได้ร่วมสร้างอนุสาวรีย์ให้ท่าน นะไว้เป็นเครื่องเอ่อเตือนใจ เด็กรุ่นใหม่นะครับว่า ให้ถือแบบอย่างของท่านสืบไป นะครับ ก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ครับครับ บาย